จะช่วยนะคะ
แก้มตุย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 เลย
เรื่องนี้นี่เอง
ดูดไม่ปล่อยอ่ะ
ไหนน้องปางลองบอกพี่สิครับ ว่าน้องปางจะช่วยพี่ยังไง
ชอบฉันชอบมาก ใช่ไหมโฟชอบมากใช่ไหม ดูดใหญ่เลยไม่ดูโทรทัศน์ ไม่ดูโทรทัศน์
น้ำกีวีเวลาออกกล้องแล้วมันสวยสวยตัวเอง
ไม่ดูโทรทัศน์ ฮะ
น้ำสีน้ำกีวีเวลาออกกล้องแล้วสีสวยสวย
อือหือ
เขียวชมพู
ไม่ดูโทรทัศน์โอ้เสียมพูมันของไอ้นี่
ไม่สีชมพูมันตัดกับสีเขียวไง
<laughs> โวยวายอะไร
ปลา
โวยวายอะไร
ปลาป่วนหนูเหรอ
อือหือ
ไม่เป็นไรอ่ะคือกูจะคุยเรื่องงานฝากไปเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง
อือหือ
คุณคุยเองดีกว่า
อืม
อร่อยปะล่ะ อร่อยปะล่ะโป
โอ้โห
ไม่อร่อยอะกินใหญ่เลย
นี่เมื่อกี้พวกแกสองคนเห็นไหม
อือหืออื้อหือ
อาจารย์หม่อง เลือกที่จะไม่มากับพวกเรา แต่เลือกที่จะอยู่กับตะวัน
นมให้กินอย่างนี้บ้างอะโปฮะ
คิดดูแบบเนี้ย
ฮะฮะนมอะนมอะ
นมมันขมมั้ง
นมอะกินบ้างกินบ้าง
นมมันไม่ใช่รสนี้
กินบ้างกินบ้าง กินบ้าง
หน้าเปรี้ยวด้วยนะแต่ก็ยังจะ
เอาไงพอแล้วอ่ะ
อย่างแรกที่พี่ชายใหญ่ควรทำก็คือ
พอแล้วเหรอโป เอาอีกเปล่า
รู้ใจพี่เกดค่ะ
เอาอีกก็หยิบเองนะป้าไม่ช่วยนะ
รู้ว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไร พี่ชายใหญ่รู้หรือเปล่าคะ
นะเล่นแล้ว เล่นแล้วพอแล้วใช่ไหม
ว่าพี่เกดชอบกินอะไร
ไม่พอ
อืม
อืมนั่งเป็นนางงามใช่
ชอบดอกไม้อะไร
อืม
เอ่อ อืม
ชอบเที่ยวที่ไหน
สบตาสบตา สบตา
โอ้ยพี่ชายใหญ่ เป็นแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยอะ
โถน้องปราง พี่ไม่เคยถามอะไรน้องเกดเลยนี่คะ
หน้าเปรี้ยว
เรื่องแบบนี้